One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ร้าน SN Soft Solar Cell ก็มาแนะนำชุด camping นะครับ ชุดนอนไร่นอนสวนนะครับ ตัวนี้ก็ มี power box นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ฟอสเฟตนะครับ ขนาด 25 แอมป์อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีสายนะครับต่อแผงนะครับ ตัวนี้ยาว 10 เมตรนะครับ เข้าหัว MC4 ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 2 ปลายนะครับ แล้วก็ด้านชาร์จก็จะเป็น TX ตัวนี้นะครับไว้เสียบนะครับ แล้วก็ในชุดยังแถมหลอดไปให้ด้วย 2 ชุดนะครับ สายตัวนี้ยาว 10 เมตรนะครับ หลอดเป็นหลอด 12 โวลต์นะครับ เน้นใช้งาน 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ยังมีไฟนะครับ มีไฟไว้ให้ ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ วิธีใช้งานไม่ยากครับ วิธีใช้งานเดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้งานกันนะครับ ว่าใช้งานยังไง โอเคครับ อันดับแรกเราก็เสียบแจ็ค เจ้าที่ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ด้านบนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป นะครับ ฝั่งนี้ไปเสียบกับแผงนะครับ เดี๋ยวไปเสียบกันครับ นะครับ เราก็เอาแผงมาตากแดดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ MC4 เข้าไปนะครับ เราเสียบ แจ็คอย่างนี้นะครับไปนะครับ ก็ไม่มีผิดขั้วนะครับ สายตรงนี้ให้มา 10 เมตรนะครับ 10 เมตรค่อนข้างยาว เดี๋ยวเราไปดู นะครับ เดี๋ยวเราไปดู การชาร์จนะครับของ power box นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ พอเสียบเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวของ power box เองนะครับ ก็จะ มีรูปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปแผงขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเรา ดูกระแสชาร์จได้นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่ 0.9 แอมป์เพราะว่าเนื่องจากแบตเตอรี่ในนี้เนี่ยเต็มอยู่แล้วนะครับ เต็มอยู่แล้วนะครับ นี่คือขั้นตอน ในการเสียบ แผงชาร์จเข้ามานะครับ ทีนี้เวลาใช้โหลดนะครับ เราก็ใช้โหลดเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับแจ็ค DC นะครับ ตรงนี้เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับมือเดียวจะยากนิดหนึ่งนะครับปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กด สวิตช์ on ตรงนี้นะครับ ตรง charger นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บนะครับ ก็จะมีเสียงรีเลย์ดังขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ12 โวลต์ตรงนี้ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนไฟด้านข้างก็สามารถใช้ได้ด้วยได้เลยเหมือนกันนะครับ ไฟด้านข้างก็จะใช้งานแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราไปข้างนอกหรือออกไป camping นะครับ เราก็ ไปเฉพาะตัวบล็อกนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟตรงนี้ได้เลยในเต็นท์นะครับ ไว้ชาร์จมือถือนะครับ ก็ชาร์จตรง USB ตรง charger ได้เลยนะครับ ตรงนี้ที่ไม่ติดจอดิจิตอลโวลต์อะไรต่างๆ เพราะว่าตัว charger เขาบอกหมดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งเปิดสวิตช์ต่างๆนะครับ ในวงจรนะครับ ตัวโวลต์ต่ำตัดก็จะ ตั้งผ่าน charger ไปเลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น power box นะครับ วิธีการสาธิตการใช้งานนะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ แผงขนาด 50 วัตต์ Mono นะครับ แล้วก็ power box นะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด 25 แอมป์ นะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ แถมหลอดไฟด้วย 2 ชุดนะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ ราคา 5,500 นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 088 525 0573 นะครับ SN Soft Solar Cell ชัยภูมินะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Come on.
Come on, come on. Come on, come on.